สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในแบบฝึกหัด สี่จุดแปด ในหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด หนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ป.หก เล่ม หนึ่ง กันนะคะ และหัวข้อที่เราจะทำแบบฝึกหัดกันในวันนี้เนาะจะอยู่ในหัวข้อมาตราส่วน ก่อนที่จะไปเริ่มทำวิธีทำกันนะคะ เดี๋ยวขอพูดตรงนี้นิดนึงเนาะกับความหมายของมาตราส่วนนะคะ แต่ละข้อนี่เนาะอย่างเช่นเนี่ยทุกข้อจะให้ มาตราส่วนมาหมดเลยนะคะ ทุกคนต้องเข้าใจว่าไอ้มาตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งร้อยห้าสิบ มาตราส่วนหนึ่งต่อ ห้าหมื่น มาตราส่วนหนึ่งเซนติเมตรต่อสี่กิโลเมตรเนี่ยมันหมายความว่าอย่างไร ซึ่งมาตราส่วนเนี่ยจะหมายความว่าความยาวในแผนผังต่อความยาวจริง ที่เราอ่านหนึ่งต่อหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยหนึ่งคือความยาวในรูปนะคะ ความยาวในรูปหนึ่งเซนจะเท่ากับความยาวจริงๆเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเซน อย่างเช่นข้อสอง ความยาวในรูปหนึ่งเซนเท่ากับความยาวจริง ห้าหมื่น เซน และข้อสาม ความยาวในรูปหนึ่งเซน จะเท่ากับความยาวจริงๆสี่กิโลเมตร วิธีทำในแต่ละข้อจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ข้อหนึ่งเขาให้มาตราส่วนมานะ แล้วบอกว่าความยาวในรูปบ้านเนี่ยคือ สามจุดห้า เซนติเมตร โจทย์ถามว่าจากภาพเนี่ยบ้านหลังนี้กว้างกี่เมตร คือถามหาความยาวจริงๆเนาะ อ่ะ มาเริ่มกันเลย จากมาตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งร้อยห้าสิบจะได้ หนึ่งต่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่ากับ ทีนี้ดูสิ่งที่โจทย์เขาให้มานะคะ คือความยาวในรูป สามจุดห้า ให้เรานำ สามจุดห้า มาคูณทั้งหนึ่งแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบ จะได้เป็นหนึ่งอ่ะ อันนี้คูณเพิ่มมาเนาะ คูณ สามจุดห้า ต่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณ สามจุดห้า อ่า อันนี้คือเพิ่มเข้ามาให้เห็นชัดเลยนะคะ ให้เห็นสีชัดเจนเลยเนาะว่านำ สามจุดห้า เนี่ยมาคูณทั้งหนึ่งแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบ จะได้เท่ากับ สามจุดห้า ต่อ ห้าร้อย ยี่สิบห้า อ่า แต่ที่สำคัญโจทย์เขาถามเป็นเมตร แต่ห้าร้อยยี่สิบห้าของเราเนี่ยมีหน่วยเป็นเซนติเมตร ถูกต้องไหมคะ หน่วยเนี่ยจะตามจากมาตราส่วนเลยนะ ตรงนี้คือเซนติเมตร คำตอบสุดท้ายก็จะเป็นเซนติเมตร เพราะฉะนั้น ห้าร้อยยี่สิบห้า เนี่ยจะทำให้เป็นเมตรก็ต้อง หารด้วย หนึ่งร้อย ก็จะเท่ากับ ห้าจุดสองห้า เมตร ข้อนี้ก็ตอบว่าบ้านหลังนี้กว้าง ห้าจุดสองห้า เมตรค่ะ อ่า ต่อมาข้อสองก็เหมือนเดิมเรามาดูที่มาตราส่วนก่อนเนาะ โจทย์เขาบอกว่ามาตราส่วนหนึ่งต่อ ห้าหมื่น ไม่ได้เขียนหน่วยแบบนี้แสดงว่าเขาใช้หน่วยเดียวกันคือหน่วยเซนติเมตรนะคะ หน่วยเซนติเมตรนะ อ่ะ ก็ จะได้หนึ่งต่อห้าหมื่นเท่ากับ อ่ะ ทีนี้ทุกคนก็มาดูว่าโจทย์เขาบอกว่าระยะทางจากบ้านของหยกถึงโรงเรียนก็คือ ส่วนตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วเขาก็ให้มาในรูปคือแปดเซน เราก็นำแปดเซนติเมตรไปคูณหนึ่งคูณแปด แล้วก็ห้าหมื่นก็คูณแปดด้วยเช่นเดียวกัน ก็จะได้ว่าถ้าในรูปแปดเซนก็จะได้แปด ห้า สี่สิบ สี่แสน แล้วก็จากหนึ่งกิโลเมตรเท่ากับหนึ่งแสนเซนติเมตร เพราะฉะนั้นสี่แสนหารด้วยหนึ่งแสนก็เท่ากับสี่ กิโลเมตร ข้อนี้ก็เลยตอบว่าระยะทางจากบ้านของหยกถึงโรงเรียนคิดเป็นสี่กิโลเมตร ข้อสามเขาให้มาตราส่วนมาคือหนึ่งเซนติเมตรต่อสี่กิโลเมตร ถ้าในแผนผังโรงเรียนอยู่ห่างจากสวนพฤกษศาสตร์ในรูปเนาะ สามจุดสอง นี่คือในรูปเราถามว่าระยะทางจริงๆคือกี่กิโลเมตร ก็เหมือนทุกข้อเลยค่ะ มาเรามาดูมาตราส่วนก่อน ข้อนี้ให้มาตราส่วนหนึ่งเซนติเมตรต่อสี่กิโลเมตร จะได้หนึ่งเซนติเมตรต่อสี่กิโลเมตร เท่ากับเหมือนเดิมเลยค่ะ นำความยาว ในรูปมาคูณหนึ่งแล้วก็สี่เนาะ จะได้หนึ่งคูณ สามจุดสอง ต้องเขียนหน่วยกำกับด้วยนะคะ เพราะว่าเขาหน่วยไม่เหมือนกันเนาะ สี่คูณสามจุดสอง ก็จะได้ความยาวในรูป สามจุดสอง เซนติเมตร เป็นความยาวจริง สี่คูณสามจุดสอง ก็มีค่าเป็น สิบสองจุดแปด กิโลเมตร ข้อนี้ก็ตอบได้เลยนะคะว่าสวนพฤกษศาสตร์เนี่ยอยู่ห่างจากโรงเรียน สิบสองจุดแปด กิโลเมตร ข้อนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่า เสร็จหมดทั้งสามข้อแล้วเนาะ ใครสงสัยตรงไหน คอมเมนต์สอบถามไว้ได้เลยนะคะ ยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์ กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกัน อี พี หน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ